นิวงั้นพูดเรื่องฝุ่นหน่อยเนาะเพราะว่าทุกปีก็จะแบบว่ามีการช่วยเหลือในปีนี้เป็นยังไงกระทบยังไงบ้างคะ
เรื่องฝุ่นปีนี้ก็เรียกว่ารุนแรงกว่าปีก่อนๆมากๆ ตอนที่ปี2ปีที่แล้วที่นิวกับเป๊กอัพช่วยเรื่องไฟป่าที่เชียงใหม่ก็
ต้อง
หลายคนหันมาสนใจแล้วก็ทำให้ทุกๆคนตระหนักขึ้นมาเยอะมาก แต่พอปีนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่สถานการณ์สำหรับเชียงใหม่แล้วอะค่ะ มันเป็นแบบ จาก เชียงราย แต่ทำไมเชียงรายถึงมีฝุ่นล่ะ
อืม
อ๋อ มาจากเพื่อนบ้านบ้าง
อืม
อันนี้จากตามข่าวนะคะ ที่บอกว่าอาจจะแบบเผามาจากเพื่อนบ้าน แล้วก็ต่างประเทศก็ มีภาวะแบบโลกร้อน พอร้อนปุ๊บก็เกิดไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างคนที่บ้านที่ครอบครัวที่อยู่ที่โน่นอย่างเงี้ยค่ะเขาดูแลตัวเองกันยังไงบ้างคะ
ที่บ้านกระทบแค่ไหน
ก็บอกคุณแม่ค่ะว่าเราก็เป็นห่วงก็จะมีเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็บอกคุณแม่ว่าอย่าไปเที่ยวที่ไหนไกล
อืม
ก็คือการออกไปทำกิจกรรมข้างนอก ถ้าหากว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เราสามารถจะคุยกับเขาได้ ก็คือเราก็จะบอกว่าจะบอกจะเตือนว่าไม่ต้องไปข้างนอกบ้าน แต่ด้วยความที่หลายๆบ้านหรือประชาชนธรรมดาที่จะต้องออกไปใช้กิจกรรมข้างนอก เขาก็ต้องมีการใส่หน้ากากกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของตัวบ้านพี่นิวคืออยู่ ในโซนที่ฝุ่นจัดเลย
อยู่ในอำเภออะไรฮะที่อยู่
ของถ้าพ่อแม่นิวอยู่สันป่าตองค่ะ จะอยู่นอกเมือง แต่ว่าจะมี
อืม
พี่ชายที่อยู่ที่ร้านแบรนด์นิวฟิลกู๊ดอะค่ะ
อยู่
อืม
จะอยู่ขยับเข้าไปอีกนิดก็คือจะอยู่ติดป่าเขานิดนึงก็
ในเมือง
อยู่อำเภอหางดง ซึ่งบริเวณนั้นอะก็จะมีการเผา อยู่ค่ะ
ตอนนี้พ่อแม่เป็นไงบ้าง
ในบ้านนี่มีเครื่องฟอกเป็น10เครื่อง
<laughs>
ขนาดนี้เลยป่ะเพราะเห็นในตามโซเชียลตามบ้านที่เขาอยู่
อืม ที่เชียงใหม่บางคนก็ติด
บอกว่ามีเป็น10เครื่องก็ยัง
ใช่
เครื่องฟอกอากาศ
เอาไม่ลง
ของนิวที่บ้านไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าจะใช้อยู่ ในจุดที่ทำงานนะคะ กับห้องนอนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่ละคนในท้องพื้นที่เขาปรับตัวกันยังไงอ่ะเพราะว่าฝุ่นมันแบบค่ามันแบบดุมากเลยเนาะ
หรือต้องอยู่กันไปอย่างนี้
ค่ะ คือในปีนี้เนาะที่เรียกว่ามันหนักมาก เพราะว่าเช็คแล้วแบบ ที่หนึ่งตลอดเลยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าหลายๆบ้านปรับตัวค่ะ ปรับตัวที่จะไม่ทำกิจกรรมกลางแจ้งกันเยอะ
จริงได้ไหม
ด้วยความที่อากาศร้อนด้วยฝุ่นด้วย
อืม
แล้ว
ได้ไหม
ผู้ใหญ่อาจจะมีภาวะของภาวะโรคอะไรที่มาแทรกแซงอะไรเงี้ย
ได้จริง
มันก็จะแบบทวี double ความป่วยไปอีกอะไรเงี้ย แล้วก็เด็กๆค่ะ ก็จะอยู่ในโรงเรียน ซึ่งเด็กที่อยู่ในโรงเรียนหรือเนอร์เซอรี่ เขาก็จะมีการดูแลโดยการที่เพิ่มเครื่องฟอกอากาศในโรงเรียนมากกว่า
ในส่วนของครอบครัวของเราเราคิดว่าอยากจะให้เขามาอยู่กับเราไหมคะก็คืออาจจะอยากจะคิดไว้ใช่ไหมคะ
คิดค่ะ เคยถาม แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนเชียงใหม่เขาก็จะรัก อยู่ในที่ที่เขาเคยอยู่ เขาจะไม่แบบมาอยู่กรุงเทพเพื่อมันวุ่นวาย มีแต่รถ มีแต่ฝุ่นควันก็เหมือนกัน
อืม
บอกว่าอยู่เชียงใหม่ก็ฝุ่น อยู่กรุงเทพก็ฝุ่นนะ อะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าพรุ่งนี้จะไปเชียงใหม่มีแผนอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
พรุ่งนี้จะไปเชียงใหม่พอเพื่อนๆทราบว่าจะไปเชียงใหม่เขาก็ตกใจว่าอ้าวเธอไม่รู้เหรอว่ามันมีฝุ่นนะเราก็บอกว่าเออแต่นั้นคือบ้านเกิดฉันแล้วก็ครอบครัวฉันอยู่ที่นั่นแล้วคนที่รักฉันก็อยู่ที่นั่นทุกคนยังอยู่ได้เราไปไม่นานแต่เราอยากไปรู้ว่าสถานการณ์ที่นั่นจริงๆแล้วเป็นยังไงมันเหมือนกับข่าวที่นำเสนอไหมไปดูด้วยตาตัวเองเลยแล้วจะมาบอกกับพี่ๆทุกๆคนจะบอกในสื่อว่าพวกเราคนเชียงใหม่
อืม
มีความคิดเห็นยังไงและอยู่ยังไงกันจริงๆนิวไม่ได้ไปเชียงใหม่
ค่ะไม่ได้ไปนานแค่ไหนแล้วคะ
นานมากน่าจะ4 เดือนได้ค่ะ4 เดือน
ตั้งแต่ช่วง
ใช่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ
จริงๆเขากำลังจะมีเลือกตั้งจริงฝากความหวังยังไงไหมคะรัฐบาลชุดใหม่
เรื่อง เลือกตั้งก็เป็นอะไรที่เพจมากนะคะติดตามข่าวทุกวันเลยเวลา คือช่วงนี้คือตื่นมาปุ๊บเปิดเลยเปิดข่าวในมือถือแล้วก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันคืออยากติดตามข่าวสารแล้วก็อยากจะให้โอกาสสำหรับ ผู้สมัครหรือว่าพรรคการเมืองทุกๆพรรคที่เขากำลัง บอกนโยบายถ้าเราปิดหูปิดตาไม่ฟังข่าวบอกว่าเรื่องการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวมันไม่จริงนะคะเราให้โอกาสเขาดีกว่าเขาอยากจะนำเสนออะไรฟังแล้วก็วิเคราะห์เพราะว่าการเมืองครั้งนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนที่มีโอกาสในการเลือกตั้งแล้วก็เป็นครั้งสำคัญแบบยิ่งใหญ่มากๆลองแบบให้โอกาสในการรับฟังข้อมูลของพรรคการเมืองทุกๆพรรคดูนะคะ
ค่ะมีเรื่องไหนอยากให้แก้เร็วเป็นพิเศษไหมคะ
เรื่องที่อยากให้แก้เร็วเป็นพิเศษน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับถนนหนทางเพราะนิวรู้สึกว่าถนนการก่อสร้างถนนก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดมลภาวะหรือฝุ่นและรวมไปถึงการจราจรที่ติดขัด บางที กลางวันทำกลางคืนก็ยังทำก็คือก็ต้องขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่กลางคืนเขาทำนะคะแต่ว่า ทำอีกแล้วคือขุดเดี๋ยวก็มีรถติดทั้งกลางวันกลางคืนเรารู้สึกแบบ คนที่อยู่ในอาศัยอยู่ในเมืองแล้วมาเจอแบบกลางวันก็ติดกลางคืนก็รถติดอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเครียดอะไร
เดี๋ยวพี่ถามเรื่องแผนเรื่องมีน้องหน่อยดีกว่า
ค่ะ
เรื่องปีนี้เราวางแผนไงบ้าง
ปีนี้สู้ๆค่ะ <laughs> คือจริงๆอะวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดแต่พอโควิดปุ๊บทุกอย่างมันเปลี่ยน เราก็ลองแบบทายธรรมชาติดู ก็ยังไม่มาเราก็ ปรึกษาทุกหมอ หมอโรงพยาบาลหมอสูหมอดูทุกหมอไหว้พระด้วยทุกๆอย่างที่ทำให้
ก็คือไปฝากไข่ไปทางผ่านการแพทย์มาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในช่วง2-3 ปีนี้
ใช่ค่ะ
แล้วไม่สำเร็จ
ค่ะแต่ปีนี้นิวก็ลุยเต็มที่อีกเช่นกันเรียกว่าลุยมากกว่าปีก่อนๆเพราะว่านิวดูแลร่างกายแบบจริงจังเลยเพราะมีหลายๆครั้งที่เรารู้สึกแบบ ไม่มาแล้วมั้งไม่เอาก็ได้นะหรืออยู่กันแบบนี้ก็ได้แต่แบบเรามาดูคลิปของคุณแม่ที่แบบพยายามอยากจะตั้งครรภ์หลายๆคนเขาฝ่าฟันอะไรมาเยอะมากเขาทำมาหลายทีมากอะไรเงี้ย
ครับ
รวมไปถึง เพื่อนๆในวงการที่คอยให้กำลังใจเรา คุณจุ๋ย คุณลีเดีย ดา คุณอีฟ เพื่อนๆคือมีหมดแล้ว แล้วเขาก็แบบเมื่อไหร่จะมีอย่างเงี้ย คือเห็นถึงความตั้งใจของทุกๆคนที่ส่งมาให้เรา เราก็แบบเราจะไม่ท้อ
ตอนนี้เราวางแผนยังไงบ้าง
ภายในปีนี้ค่ะ ก็คิดว่า
ใช้วิธีธรรมชาติ
ไม่ค่ะ ปรึกษาคุณหมอด้วยค่ะ ทั้งหมอจีนหมอทุกหมอค่ะ
คือเราจะพยายามทุกวิถีทางให้มีให้ได้
อืม
ใช่ค่ะ ภายในปีนี้นะคะ ถ้าหากว่ามีก็โชคดี
มีบนบานบ้างไหม
คือ ก็ได้ค่ะ ตอบว่ามีก็ได้
แต่ว่ามี
<laughs> คือเราเป็นชาวพุทธเนาะ เราเวลาไปไหว้พระหรือว่าอะไรเงี้ย ก็จะบน คือจะบอกกล่าวแล้วกันว่า ขอให้โชคดี ขอให้มีบุตรเนี่ยค่ะ
มีกังวลเรื่องอายุเราเพิ่มขึ้นทุกวันด้วยใช่ไหม
กังวลค่ะ เพราะว่า เรื่องการนิวแต่งงานตอน 36 37 ก็เริ่ม
นี่ผ่านมาแล้วตอนนี้ 4 ปี
ใช่ นั่น 4-5 ปีแล้วอะ
4-5 ปี
แล้วพอแบบ 37 เริ่มคิด
นี่40 แล้ว
ค่ะ ตอนนี้ 4 แล้ว แต่หลักสี่ คุณแม่หลักสี่หรือว่าสาวๆหลักสี่ปีนี้ หรือทุกๆวันนี้นะคะ สวยค่ะ
อ่า
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเรายังไม่ใช่เป็น 40 ที่ในสมัยก่อนที่แบบ 40 ก็ต้องเรียกคุณป้าคุณน้าแล้วอะ ไม่ใช่อะ เรายังรู้สึกแบบ fresh อยู่ เรายัง ทำงาน เรายังกระปี้กระเป๋า เราสามารถเป็นคุณแม่ได้ เราก็คิดว่ามันก็คงยังไม่หมดหวัง เพราะคุณหมอเดี๋ยวนี้เก่งมากๆด้วย
มีปรึกษาพี่ๆในวงการที่เขาท้องยาก
สามี จุ๋ยว่าไงบ้าง
เขาให้คำแนะนำ
เขาให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาถามว่าศึกษาอะไรมาบ้าง เราบอกอ๋อได้น้อยมากเลยค่ะ การนอนเป็นยังไง การกินเป็นยังไงอย่างเงี้ย พอเราตอบไม่ได้ปุ๊บเขาบอกว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์ นิวต้องรีบดื่มน้ำให้เยอะ นอนให้ เยอะ ทุกวันนี้นิวนอนเร็วมาก กินน้ำ กินโปรตีน กินปลา กินไข่ ปรับทุกอย่าง
ด้าน
อารมณ์ก็ต้องดีอะไรเงี้ย
อ่า
สิ่งสำคัญคือภาวะจิตใจเราต้องเข้มแข็ง เราต้องดีด้วย
แล้วทางคุณพ่อคุณแม่ของพี่กับพี่เป๊กอะมีสะกิดบ้างไหมว่าอยากได้หลานแล้วหรือว่าเขาเฉย
ค่ะ สะกิดค่ะ สะกิดมานานแล้ว <laughs> ก็ยังไม่ได้สักที แต่ก็ ไม่หมดหวังค่ะ
ๆอืม
แต่ถ้าหากว่าปีนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็เนี้ยค่ะ ก็มารับอุปถัมภ์
ปีต่อไป
<laughs>
นะคะ
ตอนนี้อินเสิร์ตเข้างาน
ค่ะ
แล้วคือเราพยายามจะไม่กดดันทุกวิถีทางเลยใช่ไหม
ค่ะ จริงๆ เราไม่รู้หรอกว่าเราเครียด ในช่วงที่แบบ มีภาวะเครียดเมื่อไหร่ แต่ นิวเชื่อว่าทุกๆคนมีความตั้งใจแล้วมันจะเครียด มันจะตามมา แต่ตอนนี้นิวรู้สึกว่า นิวปรับมันได้ นิวคุมมันได้ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นดีขึ้น
มีให้ธงตัวเองไว้ไหมว่าจะสู้ถึงเท่านี้แล้วฉันก็จะท้องแล้วนะหรือจะเปลี่ยนเป็นแผนอื่นหรือว่ายังไม่ได้คิด
ค่ะ เราต้องมีเกณฑ์ เราต้องมีโกของเราว่าภายในปีนี้ต้องทำให้ได้
อืม ต้องทำให้ได้
ปีหน้าก็ว่ากันใหม่
<laughs>
<laughs> แต่เราต้องมีโกไง ไม่งั้นมันจะแบบปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆปีหน้าก็ได้ก็ไม่ละ
อ่าเอ้ย ปีหน้าก็ได้อย่างเงี้ย
เราจะไม่พูดอย่างนี้ ปีนี้ค่ะ มาค่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่พี่ขอว่า